มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับหลังจากที่เรามี Rocket Launcher เป็นที่เรียบร้อยครับจะมีถ้วยถ้วยหนึ่งครับที่ทำให้เราสามารถเก็บถ้วยได้ง่ายขึ้นครับถ้าเราจะเล่นด้วยปืนพกนี่ลำบากนิดหนึ่งครับใช้ Rocket Launcher นี่แหละครับในการเก็บถ้วย โดยมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องขึ้นลิฟต์ไปด้านบนโดยที่ศัตรูจะไม่โดดลงมาในพื้นที่ที่เรายืนอยู่ครับ เพราะเมื่อศัตรูโดดลงมาครับลิฟต์ก็จะตกลงไปนิดหนึ่งครับ ทีนี้เรามี Rocket Launcher แล้วเราก็ลุยแหลกเลยครับ ยิงมันมั่วไปเลยครับ ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงมั่วขนาดนั้นครับก็จะมีรูปแบบให้ดูและสังเกตอยู่นะครับ ช่วงนี้ค่อยๆไต่ขึ้นไปครับ ใช้ Rocket Launcher ยิงอย่างเดียวเลย สำหรับตอนที่ผมเล่นตอนนี้นะครับก็จะเป็นโหมด Professional ครับในช่วงที่จะเก็บ Professional Rank S ครับ เพื่อจะปลดล็อกอาวุธอื่นๆอาวุธที่มีชื่อว่า Chicago และก็เกาะของ Ashley ครับ เอา Rocket Launcher นี่แหละครับมาพิชิตโหมดนี้ ก็ระมัดระวังหินกิ้งด้วยนะครับ สับเก่ามากเลยครับหินกิ้ง
You really know how to make someone feel welcome.
ค่อยๆเก็บไปโอ้ย จริงๆตรงนี้บางทีก็ยิงทะลุได้นะครับ ยิงไม่ทะลุเลยครั้งนี้ไม่เป็นไร เอาตัวนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยครับตัวนี้เมื่อยิงไม่ทะลุก็เอาอย่างนี้ก่อนละกันครับ เราจะขึ้นไปที่แพลตฟอร์มลิฟต์ของเราครับ จริงๆแถวนี้ก็มีสมบัติให้เก็บอยู่นะก็สามารถเก็บได้ครับอยู่สองกล่อง นี่แหละครับแพลตฟอร์มที่เราจะใช้ สับสวิตช์ครับ ตรงนี้ผมถือว่าเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราครับ จะมีเจ้าตัวเสกเวทมนต์มาตัวหนึ่งครับ นี่ยิงทะลุกรงไปเลยครับ แล้วก็เริ่มที่ขวามือครับ ขวามือจะมาสามตัว ตอนนี้สองเหลืออีกหนึ่งโผล่ขึ้นมาหลุดไปนู่นครับตัวโอเค ทีนี้ให้สังเกตด้านหน้าเอาไว้ครับ ระวังหลังเราด้วย ยังไม่มาครับเอาหน้าก่อน ไปทางซ้ายครับ มองซ้ายไว้ เดี๋ยวเขาโผล่มา อันนี้ด้านหลังโผล่มาตัวหนึ่งแน่นอน กลับไปเช็คด้านซ้ายมือเราครับโอเค หมดไปชุดแรกกลับมาที่ด้านหน้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็เล็มขวา มีตัวโล่อยู่บนสุดนู่นคงตายไปแล้วครับ หน้าขวาไว้ ด้านขวา เสร็จแล้วมองมาด้านหน้าครับ มาอีกสองตัว เอาให้ชัวร์ มาด้านขวา ก็เป็นอันที่เรียบร้อยครับง่ายกว่าเยอะเลย เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดี